ครับ สวัสดีครับผมดักจากช่อง Clip Delivery Good นะครับผม วันนี้ก็จะมา แนะนำหรือ ดูเทคนิคการ solo เพลง หมดความหมายนะฮะของพี่ๆวง Potato นะครับผม ฮะเพลงนี้จูนสายเป็น E flat นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ไปตั้งสายกัน ก่อนเลยครับ มาครับสายหนึ่ง เดี๋ยวผมปิด delay กับ reverb นะมาตั้งไปพร้อมๆกันนะฮะ หยิบมาก็ยังไม่ได้ตั้งสายเหมือนกันนะ สาย 6 E flat นะฮะ จริงๆเมื่อวานทำคลิป ไปเสร็จแล้วแหละ แต่แม่งโดนบล็อกนะฮะ เลยวันนี้ต้องมาถ่ายใหม่อีกรอบนะฮะ โอเค ประมาณนี้ มาครับ solo ไม่ใช่ เป็น rhythm ก่อนนะฮะ rhythm ก่อนจะเข้าชุด solo นะครับผม เป็นแบบนี้ นะฮะ คอร์ดนี้ก็เป็นคอร์ดC sharp minor 9 นะฮะ นิ้วกลางกดที่ สาย 6 ห้องที่ 7 8 9 ห้องที่ 9 นะฮะตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางกดสาย 4 ห้องที่ 9 นิ้วก้อย กดสาย 3 ห้องที่ 9 นะฮะ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีการเล่นสลับกับโน้ตตัว 9 นะฮะ ตัว E flat นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มี A มีผ่าน A G sharp minor F sharp minor แล้วก็ E นะฮะ ประโยคก็จะเล่นแบบเป็นประโยคจะเล่นแบบนี้ ชุดแรกครับผม มาเป็น riff ที่2นะฮะ ที่ต่อจากชุดเมื่อกี้ ต่อจากชุดนี้ ก็จะเป็น นะฮะ เล่นเป็นคู่8นะฮะที่ E flat นะฮะ สไลด์เข้าหาตัว E นะฮะ มีเปิดนิดนึงนะฮะ ตัวชุดที่2ก็จะเป็น นะก็จะมีตัว F sharp สไลด์เข้าหา F sharp นะฮะ E flat สไลด์เข้าหา E นะฮะ E เข้าหา F sharp มีเปิด แล้วก็ G sharp คู่8ที่ G sharp นะฮะ G sharp minor เล่นตรงสาย5สไลด์เข้าหา A นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในชุดคอร์ด A นะครับผม นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น A แต่ว่ามีเติมตัว Major 7 เข้าไปด้วยนะฮะคือตัว G sharp minor ประโยคเป็นแบบนี้ แล้วก็มี เล่นคู่8สไลด์ E flat กับ E นะฮะ แล้วก็เข้าไปหา C sharp minor 9 C sharp 9 เลื่อนนิ้วก้อยที่สาย3นะฮะเลื่อนเข้ามาหาที่โน้ตตัว E นะฮะ นะฮะเป็นประโยคแบบนี้นะครับผมอีกทีนะ ครับแล้วก็มาเข้าถึงช่วงท่อน solo กันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นชุดแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะฮะ ก็จะสไลด์ ที่สาย4นะฮะห้องที่10 10ห้องที่11นะฮะ เนี่ยฮะใช้นิ้วนาง ตรงนี้ก็จะเป็น pull off นะฮะ สาย2ที่เฟสที่12เนี่ยอันนี้ดัน2ที นะฮะไม่ใช่ทีเดียว ไม่ใช่นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวโน้ต E นะฮะที่ห้องที่10เฟสที่12ใช้นิ้วก้อยนะฮะ นิ้วนางนี้ยังดันสาย2อยู่นะ พอสาย1 12เสร็จ แล้วก็ผ่อนสาย2ที่ห้อง12ลงมานะฮะ แล้วก็ pull off มาที่ สายตรงนี้นะ pull off มาที่ตัว A นะฮะ ตัวที่เฟสที่10สายที่2นะฮะ แล้วก็มาจบที่สาย1ห้องที่11ไวบาโต้ด้วย นะฮะ รวมอีกที นะครับต่อมาเป็นลูก tapping นะฮะผม เพลงนี้ความเร็วจะอยู่ที่85นะฮะเดี๋ยวผมเปิด metronome ให้ฟัง นี่ นะฮะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ นะฮะ เพลงนี้ตอนช่วงเนี้ยช่วงที่เป็น tapping เนี่ยมันไม่ได้เข้าเป็นจังหวะตก ธรรมดานะฮะเข้าเป็นจังหวะยก ซึ่งถ้าเล่นจังหวะตกนี่ก็ ไม่ลงแน่นะฮะหัวทิ่มแน่นอน ก็เดี๋ยวจะบอกช้าๆก่อนแล้วกันนะฮะว่าเล่นอะไรบ้าง ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกก็จะเป็น ใช้นิ้วชี้ มือขวานะฮะกดไปที่ห้องที่14กดแล้วดีดมันออกไป ดีดมาเอานิ้วชี้มือซ้าย กดที่ห้องที่9นะฮะ แล้วก็ hammer on มา hammer on มาที่ fret ที่11สายที่1แบบนี้นะฮะ ยังไม่หมดฮะยังมีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ นะฮะนิ้วก้อยกดสาย1นิ้วก้อยมือซ้ายกดสาย1ห้องที่12ก็คือทริคนั้นก็คือมือซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบ hammer on หมดเลย ซึ่ง lick เนี้ยก็จะใช้แบบนี้หมด นะฮะ สังเกตดูว่ามือซ้ายมันจะ กลับมาตรงนี้หมดเลย แล้วก็มาสาย2สาย2ก็จะเป็น นิ้วชี้มือขวากด สาย2ห้องที่14ฮะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สาย3กดที่ห้องที่13นิ้วชี้มือขวากด ห้องที่13 tap ลงไปนะฮะ tapping นะฮะ เอาเถอะโทษ นะฮะจะเป็นอย่างนี้ วิธีจำอันนี้ผมแนะนำนิดนึงก็คือฝั่ง ผมจะจำเป็นแบบนี้มือซ้ายเนี่ยจะเป็นอยู่ตรงฝั่ง C sharp minor pentatonic นะ มันก็เป็น key E major เหมือนกันนี่แหละ ส่วนมือขวาผมก็จะมองเป็น E major เหมือนกันนะฮะ เห็นไหม ก็จะช่วยให้จำง่ายขึ้นนะฮะไม่หลงบล็อก นะฮะ แล้วก็ยังไม่หมดนะฮะยังมีอีก ตรงเนี้ยตรงชุดสาย4เนี่ย นิ้วชี้มือขวากด แท็บไปที่ สาย4ห้องที่14 นะฮะ ตรงนี้เล่นเป็นประโยคแบบนี้สองครั้ง แล้วก็ต้องลงมากดที่สาย3ห้องที่10 14นะฮะ นะฮะ เพื่อจะมาเข้าชุดนี้ต่อ โอ้โทษ ป้าเดิน เป็นอัน เสร็จชุดนี้นะฮะผมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยถนัดนะแล้วก็ อยากให้ฝึกกับ metronome นะ เปิด metronome เล่นดู แต่ว่ามันจะเข้าจังหวะยกนะมันไม่ได้เข้าจังหวะตก เดี๋ยวเล่นตกให้ดู เห็นไหมเมตรสุดท้ายอ่ะมันไปจบที่ยก มันต้องเข้าจังหวะยก เนี่ย 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1เนี่ย ฝึกอย่างนี้ก่อนก็ได้ ตกก่อนแล้วค่อยเล่น อ้าวใช่ อ่าฮะ ฝึกจากช้าๆก่อนก็ได้นะฮะ เนี่ยผมลด tempo ลงไปแล้วกันสัก78 4 4 1 อ่าฮะ ประมาณนี้ เริ่มจากช้าๆก่อนนะฮะค่อยๆเล่นแล้วก็ตอน tapping อย่าลืมนะมือซ้ายเราเนี่ยต้องเอา mute ที่สายไว้ด้วยนะฮะเอาวางไว้เฉยนะไม่ต้องกดมันนะ เนี่ยจะเป็นเสียงอย่างเงี้ย เอาแค่วางเฉย โอเคมาต่อกันชุดต่อไปนะฮะผม ตรงนี้นะฮะ จริงๆในแผ่นนะในแผ่นเขาก็เล่นแบบนี้นะ ใช่ไหมก็ไม่ได้อะไรมากแต่ผมว่าเล่นแบบ เล่นสไลด์แบบนี้มันได้สำเนียงดีนะฮะ เฮียไมค์กูก็จะล้มอีก แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเค โอ้โห ครับผมก็จะเป็น นิ้วชี้นะฮะ เล่นที่เฟสที่9เป็นตรงนี้มันจะพับนิ้วมาที่สาย3ด้วยนะ มา4 3 4สไลด์ตรงสาย3นะฮะเฟสที่11สไลด์เข้าหา13แบบนี้นะฮะ มาถึงต่อไปก็จะเป็นสาย2ห้องที่12กับสาย3ห้องที่13ให้วางนิ้วแบบนี้นะฮะ ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางเพราะถ้าใช้นิ้วชี้กับ มันลงมาเล่นนี้ไม่ทันนะฮะ เห็นไหมมันจะเข้าล็อกพอดี สาย3ห้องที่13ดาดูดา ดาดูดานี่นะฮะ แล้วก็ลงมาที่สาย1ห้องที่11กับ12นะฮะ จบที่สาย2ห้องที่12แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ นิ้วชี้ที่ นิ้วชี้เฟสเล่นที่เฟส11สาย2ฮะ เป็นลูกโครมาติกนะฮะ แล้วก็สไลด์เข้ามาหาที่14นะฮะ โอเคครับ ต่อมานะฮะเป็นอันนี้ครับผม โอ้ มัน กล้องเดี๋ยวผมปรับกล้องหน่อยโอเคประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ด F sharp นะฮะ โอเค สไลด์มานะฮะ จบประโยคนี้ที่สาย4เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวอันหลังนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเอาตัวนี้ก่อน อีกทีนะฮะ ตรงนี้เตรียมที่จะเข้า sweep แล้ว โอเคนะฮะเดี๋ยวไปต่อที่ sweep กันต่อครับผม ครับมาถึงท่อน sweep แล้วนะครับผม คือตรงเนี้ย ตัวนี้เป็น C sharp ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่า route การเดินของ solo เนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไป เริ่มที่ตัวเป็นเสียง C sharp นะ กดที่ fret ที่ 21 นะฮะ pull off มานะฮะ pull off มาที่2 3 4 5 6 pull off มาที่ fret ที่ 16 นะฮะนิ้วชี้ สาย 1พยายามใช้นิ้วแบบที่ผมใช้อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าใช้นิ้วนางเนี่ย มันจะเบียดเบียดหน่อย เห็นไหม คือให้นิ้วกลางอ่ะมาเล่นแค่ตรง C sharp นี้ทั้งหมดเลย นะฮะ อีกทีนะครับ นะลองเปิด metronome เล่นดู ฝึกช้าๆนะผม นะฮะ ประมาณนี้ครับผม ต่อมาฮะจะจบแล้ว ชุดสุดท้ายของ solo ดันสายที่ โทษนะครับ ดันสาย2นะฮะที่ห้อง 3 4 15 16 17 18 19 19ใส่ลูก scrape เข้าไปหน่อยก็ได้นะ scrape คือการดีดให้มันไม่มีเสียงอะ อะไรนะ scrape ดันที่สาย2ห้องที่19แล้วก็ ที่โน้ตตัว G sharp minor นะฮะ 19 8 7 16 19แล้วดัน19แล้วดีดสาย1ห้องที่16 pull off นะฮะ19แล้ว ดันสาย3ที่ห้องที่18อีกทีนะฮะ ผมจะเล่นช้าๆอีกทีนะ ครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นการ solo เพลงหมดความหมายนะฮะของพี่ๆวง Potato นะครับผม ถ้าขอบคุณด้วยนะครับผมที่ ดูกันจนจบนะฮะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อจะได้มีคลิปดีๆแล้วมาคุยเรื่องกีตาร์กันมันๆนะฮะใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าใคร อยากจะคอมเมนต์อะไรกันก็เม้นที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผม ก็ใครมีอะไรก็แบ่งปันกันนะฮะเม้นกันดีๆนะฮะสุภาพด้วยนะฮะ ไม่เอาพวกเกรียนๆนะฮะถ้าเกรียนเดี๋ยวเจอนะฮะ ครับผมก็ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันครับผมรับชมกันนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ